กราบสวัสดีเจ้าพี่ๆมาพบกับน้องแนนเชียงใหม่เจ้า พี่เจ้าวันนี้น้องแนนจะมานี่เลยนะเจ้า แกงผักกระถินนะเจ้า กระถินริมรั้วน้องแนนจะมาแกงใส่กระดูกหมูนะเจ้าพี่ๆเคยกินกันก่อนนี่กินดิบก็ลำเนาะเขากินกับหอยนางรมพี่เหมาะขนาดเลย อันนี้อยู่กับยายนาตั้งหลัง อันนี้แม่ก่อนมาน้องเป็นปุกเป็นปุกอย่างอี้นะเจ้า วันนี้น้องจะแกงใส่กระดูกหมูพี่ๆแล้วก็มีมะเขือส้มนะเจ้า พริกแกงก็ง่ายๆเลยพริกหอมขาวหอมแดงฮะกับปินะเจ้า โอเคนี่เดี๋ยวขอตัวไปมัดก่อน กระถินอ่าผักกระถินวันนี้จะเป็นผักกระถินยักษ์เนาะแม่เนาะ อันนี้น้องซื้อมานะเจ้า
หินเมียง
นี่ก็จะต้องเอามันลวกก่อนนะเจ้าเพราะอย่างเขาต้องลวกก่อนเจนะ
ถ้าเอาไปลวกมันจะขม
นี่นะเจ้าถ้าเรามาลวกก่อนพี่มันจะขมเราต้องลวกเอาน้ำมันออกก่อนนะเจ้า ลวกไปเลยพี่นี่ ลวกก่อน สังเกตดูน้ำมันนะเจ้าน้ำมันจะออกแดงๆเขียวๆนี่นะ นี่นะเจ้าพี่ ถ้าเรามาลวกนะ มันจะขม ลวกไป แล้วน้ำเป็นสีอย่างอี้เลยนะเจ้า พริกแกงนะเจ้าก็มีพริกหอมขาวหอมแดงเจ้าตำลงไปแล้วก็ใส่กะปิฮะเตี้ยเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตตำไปก่อนเนอะ พี่พี่เจ้าอันนี้น้องแนนลวกเรียบร้อยแล้วเนอะนี่ เจ้าพริกแกงก็เรียบร้อยแล้วนะพริกหอมขาวหอมแดงฮะกะปิทั่วไปเลยเจ้า อันนี้จะเป็นเมนูที่น้องแนนกินตั้งแต่แม่น้อยเลยพี่ๆคือบ้านน้องแนนอ่ะจะปลูกต้นต้นนี่นะแต่ว่ามันจะเป็นพันธุ์เมืองเนาะแล้วมันปอแกงแต่ว่าน้องแนนไปกาดก็เลยซื้อมานะเจ้า อืมเราต้องลวกก่อนเนอะ พี่ๆอย่าเกี้ยวแนนไปส่งพริกลาบมานะเจ้าน้องแนนส่งของให้พี่ๆแล้วนะถ้าใครสนใจพริกลาบนะเจ้าปกติสองร้อยหกสิบบาทพิเศษนะเจ้าซื้อสามซองตกซองละสี่สิบบาทสามซองหนึ่งร้อยสามบาทนะเจ้าถ้าเกิดว่าใครสนใจ ทักแชทมาหาน้องแนนได้เลยนะเจ้าพี่เจ้าปะน้องแนนต้มน้ำให้มันเดือดโบ๊ะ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 แล้วนะเจ้าเดี๋ยวน้องแนนก็จะใส่อ่ากระดูกหมูเนาะแล้วก็จะใส่พริกแกงลงไปนะเจ้าอันเนี้ย มาต้องใส่อ่ารอให้มันใกล้จะปดก็ใส่เพราะว่าเราลวกให้มันสุกแล้วนะเจ้าโอเคไปดูกันเลยนะเจ้า น้ำมันยังมาเดือดเทื่อไปส่งมาละอันนี้จะซอยมะเขือส้มนะเจ้า จะบอกว่าการย่ากินพี่ๆมันมันมีพิษแล้วมันก็มามีถูกด้วยนะเจ้าเวลาเปิ้นย่ากินอย่างเนาะเอ่อบางพื้นที่อ่ะมันจะเปิ้นจะย่ากินกันแบบว่ามันเหมือนกันบางที่เปิ้นจะใส่จะไคร้กาบางที่เปิ้นจะใส่นั่นใส่นี่นะเจ้าแต่บ้านน้องแนนเปิ้นมาใส่เอี้ยบางเมนูก็ใส่นะเจ้าก็บอกว่าการบางทีเอ่อแต่ละพื้นที่นะเจ้าจะบ่เหมือนกันอย่างวันนี้น้องแนนแกงผักกระถินเนี่ยบางคนเปิ้นก็ยังบ่เคยกินเลยนะเจ้า ถ้าเกิดว่าใครยังบ่เคยกินแบบน้องแนนก็ลองกินดูนะเจ้าจะบอกว่ารสชาติเยี่ยม very good เลยพี่ๆอืมพริกแกงก็อย่างที่บอกเนี่ยง่ายการทำกับข้าวนี่นะมันมีผิดมีถูกถ้าการทำกับข้าวนี่นะพี่ๆมันเป็นอย่างที่แบบว่าง่ายนะเจ้าลองน้องแนนน่ะก็อยากลองทำอาหารอ่าอีสานดูแล้วก็อยากลองทำอาหารใต้ดูน้องแนนก็จะดูใน YouTube นะเจ้าให้เห็นหน่อยช่วงนี้ก็จะดูว่าพริกแกงภาคใต้มันเป็นอย่างไรเพราะแนนชอบกินเนาะแล้วก็เหมือนกับอาหารอีสานเป็นอย่างใดน้องแนนก็จะกดเข้าไปดูนะเจ้าเข้าไปดูใน YouTube อีกอะ เนาะถ้าเกิดว่าเราอะ ชอบทำกับข้าวนะเจ้ามันตึงจะมีวิธีหรือว่าเรามาชอบก็มันเป็นหยังลองทำให้มันเป็นแบบเหมือนมันจะมีเปิ้นฮ้องว่าจะได้เสน่ห์ปลายจวักเนาะเนี่ยลำบ่ลำก็มาเป็นได้วันครั้งแรกมันอาจจะบ่ลำครั้งที่สองครั้งที่สามลองไปเรื่อยๆนะเจ้ามันจึงลำการทำอาหารน้องแนนก็บ่ใช่ว่าน้องแนนอยากกินลำนะเจ้าน้องแนนอยากให้น้องให้ป้อให้แม่ให้แบบว่าครอบครัวน้องแนนกินได้แค่นี้น้องแนนก็ โอเคแล้วเจ้าเนี่ยให้เขากินเขาจะได้บ่ต้องอิด แบ่งเบาภาระกันไปไอ้เจ้าพี่ๆจะให้มาว่ามาเปิดร้านอาหารนี่นะแล้วก็ทำกับข้าวแบบเนี้ย อาจจะบ่ลำอาจจะบ่ถูกใจใครหลายๆคนนะเจ้าโอเคมาบอกบ่ได้ อ่ะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราไป ทำกันดีกว่า อืมใส่พริกแกงลงไป ต้มไปเลยนะเจ้า ไม่จะบอกว่าแกงใส่จิ้นควายกับลำเนอะ แกงใส่แคบหมูก็ลำนะเจ้า อ่ะหลังจากนั้นใส่ลงไปเลยนะเจ้า นี่ สันทรายฝนตกเนอะ ฟ้าฮ้องขนาดเลยประเดี๋ยวนี้ที่อื่นตกหรือยังเจ้า ใส่หมกข้าวส้มลงไปนะเจ้าแล้วเดี๋ยวสักกำก็จะโป๊ดแล้ว นี่เจ้าง่ายๆ สวัสดีเจ้ามา
หวานอ้วน
แกงผักกระถินเจ้า
แกงผักกระถิน
อ้วนๆเลย
ท่านผู้ชมเคยกินกับกาแกงผักกระถิน
พริกลาบเนอะสั่งได้เลยปกติหกสิบเหลือสี่สิบบาท
อืม
ซื้อสามซองร้อยสาว
อร่อยนะพริกลาบนะ
บอกกับบอก
เหมาะแต๊ะ
แกงผักกระถินนี่บางคนเพิ่มจิ้งรู้จักเนอะ เพื่อมาที่แกงกินกันดีกว่า แต่บ้านเราอ่ะกินกัน เนาะ
แกงจิ้นควายก็ได้แกงจิ้นไก่ก็ได้
อ่ะ
อันนี้ปลาซิวแห้งทอด
ปลามหูปลาเล็กปลาน้อย เอาไปกำนัก ข้าวเย็นแต่
หนังฟองจะหนัง
อืม ร้อนต่อ
ปลาเผ็ดเนาะ
ไปสั่งตรงประเภท หนังปอง อืม
ชั้นหนึ่ง แกงผักกระถินชั้นหนึ่ง
เนาะ อืม ข้าวหมดอ่ะ
อร่อยมาก
อืม ยุดละหาฝนอ่ะ เนาะ มาขมมันจะหมกขมมันจะ มันลำอ่ะ
ลวกน้ำข้างก่อน ผักกระถินแกงผักกระถิน
ถ้ามันลวกมันจะสาบยังพักละนี่ บ้านไผ่เปิ้นแก่งกันพ่อง บอกห้องแนนกำ อืม
เยี่ยมจะยอดจะ ยอดกระถินอ้วนขนาดนี้
เนาะ มันจะต้นของเขาเนอะของเขามัน มาเหลือละ เพราะนั้นเขากลับหลาบละ ตะกี้ไปส่งพริกลาบ แวะซื้อน้ำมา ก็เลยซื้ออีป้อแก้ว อีป้อกับมากกาแฟ เฮาก็ด้วยความที่เฮามากินกาแฟเฮาก็บ่ค่อยหูเรื่องว่าเปิ้นสั่งกาแฟเปิ้นสั่งอย่างใด คนขายก็ว่า เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่ เอากาแฟอย่างที่เจ้า เฮาก็ว่ามาหูอ่ะ กาแฟที่เปิดใส่นมอีว่ะ ที่เปิดใส่นมอ่ะน้องก็มาหูเหมือนกันจะซื้อให้ป้อน้องก็บอกกินสักเตี้ย กูเตือกินก้าชาเขียวชาเย็น อันใดที่เปอร์เซ็นต์นมเอากันนะ <laughs> พี่เปเลยบอกว่าอันก็เอาลาเต้บอ มันงูหูละ ถ้าจะสั่งกินลำว่า
อืม
ถ้าลำก็คือว่าลาเต้ก็มีสั่งคือว่าลาเต้
กาแฟ
เขาเดี๋ยวเขาอีปก็ว่ากาแฟกาแฟเขาก็มาหูเขาก็มาเกยอ่ะ
เรารสชาติ
งั้นเดี๋ยวเขาไปซื้อร้านที่เปิ้นรถเข็นเขาว่ากาแฟเปิ้นก็ชงกาแฟให้เขาอ่ะ อืมคือกาแฟโบราณไง มันจะซื้อร้านกาแฟซื้อเขาก็มาย่างว่า ก็จะถามอีกน้อยฮะ มันก็ว่า คำนี้บอกว่ากาแฟลาเต้นะเจ้าอ่ะ อันนี้ที่จำไว้ ไปกินตั้งหน้าเพื่อนถามเอากาแฟอะไรคือว่ากาแฟ ลาเต้อีเนอะ
อันนี้แกงมันเละ
แกงฮังเล
แกงมันเละมาเจ้าเจ้าละ
แกงมังเลแล้วเราต้มไข่ใส่หม้อ แกงมังเลแล้วเราต้มไข่ใส่ตัวที่ลำ อืมเข้า ลองฮะ ข้ามมือไปข้ามมือมาฮะ คนเดียวมันเหมือนลำ
ข้าวถีนอ้วนขนาดหัว
ลำ อืมนะคะกระติก มีเหลือยุบไว้หย่อที่ยังได้แกงบุยซ่าบะเขือ ถึงหรอ ซ่ามเขือแจ้
รสชาติกิน ชาติแก่
มันก็เลยกินซ่ากินจึงวัน
อืม
ไอ้แอ้ก็จะซ่ากินซ่ากินอย่างเดียว ไม่ได้จะซ่าแบบซ่าเขือก็จะกินซ่ากิน ไม่ว่าจะซ่าบะแตงก็จะกินซ่ากิน ซ่าปีก็จะกินซ่าจีน เออไอ้อันน่ะยังไงน่ะมันยังใดน่ะ เข้า เข้าเย็นเข้าเย็นนะ อย่างนี้ก็เหมาะกรอบเหรอ
แกงเหมาะ ลองไหมทอดเจ้าก็เหมาะ
ถ้าแกงผักกระถินเนี่ยลำเหลือเปิ้ลเหลือจ้าป่ะ
ต้นเคยกินนะข้าวถิน
บางคนก็ให้อย่าเกยอยู่
แกง
แกงมังเลใส่ไข่ แดดออกอะค่ะ เราเรียกว่าจะเอาผ้าไปอบ เอาผ้าไปอบละ แดดดีแดดงาม
มันจะโดนของนาตันตัน ตันบ้านตันตัน
อ่ะเอาก่อน โอเคงั้นขอตัวไปกินก่อนนะเจ้า สำหรับใครที่สั่งพริกลาบมาเจ้าสั่งมาได้เลยอยากจะบอกว่า หอมลำเนาะ
หอม <coughs> รสชาติ
พริกลาบสูตรเชียงใหม่นะเจ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ